กลับมาที่เจาะลึกข่าวร้อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงคำว่าหนี้นอกระบบนะฮะหลายท่าน
อืม
อาจจะเข้าใจถึงความรู้สึกนะการเป็นหนี้นอกระบบ
อืมเวลาเดินทวงหนี้นะ
นะครับแล้วแน่นอนฮะ ปัญหาที่มันตามมากับหนี้นอกระบบมากมายเหลือเกินนะฮะการข่มขู่นะฮะการทำร้ายร่างกายแต่แน่นอนตอนนี้มีเรื่องของการดูแลแล้วใช่ไหมฮะรอตรงนี้
ใช่ ค่ะ เป็นความพยายามอย่างยิ่งในการที่จะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะคะก็เลยเกิดโครงการ
ฮะ
Nano Finance ขึ้นมาซึ่งจะช่วยทำให้ประชาชนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยค่ะหรือว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยที่อยากจะไปขอกู้ยืมเงินจากธนาคารแต่ว่าไม่มีหลักประกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้โครงการ
อืม ครับ ฮะ อ่า
Nano Finance เนี่ยได้นะคะแต่ว่ากู้แล้วก็จะต้องใช้หนี้กันตามปกตินะคะแต่ว่าเขามีหลักเกณฑ์ของเขากำหนดเอาไว้ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีทางบริษัทที่เรียกว่าได้รับการ
ใช่ครับ
ทำหน้าที่แบบนี้ไปทั้งหมดเนี่ย4 บริษัทแล้วนะคะจากกระทรวงการคลังไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะออกสินเชื่อได้เดี๋ยวพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะคาดว่าน่าจะสามารถออกสินเชื่อได้แล้วนะคะอย่างไรก็ตามลองไปสอบถามทางผู้ประกอบการรายย่อยหลายคนเขาก็
รับใบอนุญาต ครับ อืม โอ้น่าจะดีใจนะ
โอ้ถูกใจเลยค่ะเพราะว่าจะได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นแล้วก็แก้ปัญหาหนี้นอกระบบด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณสุจิตรากิไพโรจน์กันค่ะ
ครับ อืม
พ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีหลักประกันนะคะ สามารถใช้บริการจากสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ได้ค่ะ เพื่อนำเงินดังกล่าวไปต่อยอดทางธุรกิจ เพื่อให้ธุรกิจมีความเข้มแข็งมากขึ้น และฟันเฟืองเล็ก ๆ เหล่านี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยที่สำคัญได้ในอนาคตค่ะ ต้องยอมรับว่าปัจจุบันผู้ประกอบการรายย่อยจำนวนมาก ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินได้ เนื่องจากไม่มีหลักทรัพย์และผู้ค้ำประกัน จึงต้องหันมาใช้บริการเงินกู้นอกระบบ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยบางรายสูงถึงร้อยละ 20-40 ต่อเดือน แม่ค้าขายผักสดย่านตลาดเตาปูน บอกกับทีมข่าว TNN24 ว่า เคยใช้บริการเงินกู้นอกระบบ ซึ่งเสียอัตราดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละ 40 ต่อเดือน เนื่องจากไม่มีทางเลือก ดังนั้นโครงการนาโนไฟแนนซ์จึงนับว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะอัตราดอกเบี้ยถูกกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเงินกู้นอกระบบ
ก็ดีอะนะ คนจนจะได้กู้เงินได้ง่ายๆหน่อย โอ้ สงสัยว่าจะช่วยได้ก็ดีดอกถูกดี เพราะว่าที่เรากู้กันอยู่นี่มันแพงมาก แพงเกิน พันละ400ลูกกู้มา
ขณะที่ผู้ค้าบางรายยอมรับว่ายังไม่รู้จักสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์และไม่ทราบถึงหลักเกณฑ์การเข้ารับบริการ
ไม่รู้จักค่ะ ก็ดีอะค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่แบบทุนหมุนเวียนไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่ามัน ก็ไม่ทราบว่าระยะการส่งยังไงดอกยังไงอะไรยังไงคิดยังไงล่ะคะ
สำหรับหลักเกณฑ์การกู้นาโนไฟแนนซ์ผู้กู้เป็นบุคคลธรรมดาที่บริษัทให้บริการสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการชำระหนี้โดยกู้ได้รายละไม่เกิน 200,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 36 ต่อปี ส่วนความคืบหน้าในการปล่อยสินเชื่อตามโครงการนาโนไฟแนนซ์ผู้บริหารไทยเอชแคปิตอลหนึ่งในบริษัทที่ได้รับอนุญาตให้บริการด้านสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์กล่าวว่าขณะนี้ยังไม่สามารถปล่อยสินเชื่อได้แม้จะได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลังแล้วแต่ยังต้องได้รับการอนุมัติจากธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งคาดว่าภายในเดือนเมษายนนี้หรืออย่างช้าที่สุดไม่เกินเดือนพฤษภาคมจะปล่อยสินเชื่อได้ขณะนี้มีผู้สนใจสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ลูกค้าโทรเข้ามาในบริษัทวันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ หลักร้อยรายนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 300 รายนะครับ แล้วลูกค้าที่ walk in เข้ามาเนี่ยก็มีคนที่สนใจ Nano Finance เป็นจำนวนมาก แล้วก็จะมีลูกค้าบางส่วนนะครับที่ทางกระทรวงการคลังแนะนำว่าเราเป็นผู้ได้รับอนุญาตก็ติดต่อเข้ามาจำนวนมากเหมือนกัน
ด้านบริษัทเงินสดทันใจอีกหนึ่งบริษัทที่ได้รับใบอนุญาตระบุว่าหลักฐานที่ใช้คัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านสถานที่ประกอบการที่เป็นหลักแหล่งสมุดบัญชีเงินฝากนอกจากนี้จะมีการตรวจสอบเครดิตบูโรหากหลักฐานครบสามารถอนุมัติสินเชื่อได้หลังจากนั้น1วันทำการ
เอกสารที่ใช้ณปัจจุบันนี้เราจะใช้ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแล้วเราก็ต้องสอบถามว่ากิจการที่เขาจะไปเนี่ยเอาไปเพื่อลงทุนอะไรเพราะเราเน้นในการลงทุนถูกไหมครับตอนนี้วัตถุประสงค์ของเงินที่จะเอาไปใช้อย่างไรนะครับ
ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตให้บริการสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ยอมรับว่าการปล่อยสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันมีความเสี่ยงสูงแต่ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าเงินกู้นอกระบบจึงเชื่อว่าลูกค้าจะมีกำลังในการผ่อนชำระอีกทั้งฐานลูกค้ากลุ่มนี้มีจำนวนมากจึงเป็นธุรกิจที่น่าสนใจจากการประเมินของทางการคาดว่าโครงการนาโนไฟแนนซ์จะช่วยให้ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการสินเชื่อของสถาบันการเงินต่างๆจำนวน 1,300,000 ครัวเรือนและผู้ที่เป็นหนี้นอกระบบ 600,000 ครัวเรือนเข้าสู่ระบบทางการเงินได้ สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN 24 รายงาน